บ่ธรรมดาเนอะอาจารย์ผมนะพ่อ เห็นว่าคนเฒ่าคนนี้ขี่รถมาได้เนอะ
ยังโหดไป
โคตรท่อนางหมูอาจารย์มันไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์เนี่ย เออ
ลงนี่ทิพหายนะถ้าลงอ่ะ
เออเดี๋ยวลงก่อนลงเบาๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลงอ่ะอาจารย์ปอลมยางแล้วก็ค่อยก็ค่อยถ่ายลงครับพอต้องฟังครับ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับ วัด เนี่ยครับผมอยู่ข้างอาจารย์แล้วครับ เนี่ยครับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ดิ้นหนังหมูนะครับ โอ้ สวย โอ้โหผ่านไปแล้วครับอาจารย์ครับ <laughs> สุดยอดครับอาจารย์ครับสุดยอด ถ่ายกันยาวๆไปเลยนะครับกับอาจารย์ผม เนี่ยครับฝีไม้ลายมืออาจารย์เฉลิมชัยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับอาจารย์ผมไม่ธรรมดา โอ้โห อาจารย์ผมไม่ธรรมดานะครับ แป๊บหนึ่ง
ไปกันคนไปกันครับ จัดไปได้แล้ว
ตอนนี้นะปีศาจ safety นะครับ
นักไปให้ตัวครับ ไปจับเข้าแค่นะครับ
อาจารย์ไปแล้วครับ ผ่าน โอ้โหอาจารย์ผมไม่ธรรมดาครับอาจารย์ผมไม่ธรรมดา โอ้ดินหนังหมูนะครับ ดินหนังหมูทั้งนั้นเลย นี่ครับ พักก่อนนะครับใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับ วันนี้อาจารย์ขี่กลางฝนนะครับ ไปแล้วครับอาจารย์ครับโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่าประคองไปก่อน คอมเลนนะครับคอมเลนเล็กน้อย เส <laughs> เสเย็นครับ วันนี้ดีหนังหมูนะครับ โอ้โห ค่อยๆไปครับ ค่อนข้างปั่นเลยนะครับวันนี้ ยกก่อนยกไอ้จ่าเข้าไป อ๋อผมจะร้อยมือละ เออ นะครับ ยกก่อนไปครับ เดี๋ยวอาจารย์ไปจอดตรงหน้ารอจะถ่ายเขาก่อนขำเบอร์ขำเบอร์ป่ะ เออได้ถ่ายในคลิปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูจอดรถก่อน จะรอก่อน มันต้องมีมันต้องมี safety ครับ เออแป๊บนึงครับ โอ้ปธรรมดาเนอะอาจารย์ผมนะพ่อ เห็นว่าคนเท่าคนนี้ขี่รถมาได้เนอะ
ยังโหดไป
โคตรท่อนางหมูอาจารย์มันไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์เนี่ย เออ
ลงนี่ชิบหายนะถ้าลงอ่ะ
เออเดี๋ยวลงก่อนลงเบาๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลงอ่ะอาจารย์ปอลมยางแล้วก็ค่อยก็ค่อยถ่ายลงครับพอต้องฟังครับ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว พักก่อนพักก่อน อันนี้วันนี้เป็นวันนี้เป็นการแบบ เนี่ยอันฟังเดี๋ยวเบรกก่อน อ่า ไล่ ไล่เบิร์นมาวิ
ใช่แน่ใช่แน่เว้ย ใช่เข้าของแน่นี่
อ่ะเช็คก่อน เช็คก่อนครับ อาจารย์ต้องมีโบเน่มองกันพี่อาจารย์ก็ต้องมีโบเน่อย่าง
อยู่ที่เปียงห้านี่กัน
อ่าโอเค
รอแกไปพักกัน
เข้าก่อน
ฮะ
เข้าก่อน
เข้าอยู่
น่าจะน้ำมันเข้าวะเนี่ย
น้ำกะ
ขึ้นมา น้ำมันหมดลงอ่ะ เออ
น้ำมันมัน
น้ำมันหมดลงอ่ะ
มันจะคิดแล้วน้ำมันมันเหมือนยอมดู
อืม
น้ำมันเหมือนยอมลงอ่ะ
จะเอาจุกมาแล้ว
ดูอากาศออกที่ เรื่องเอาจุกออกกัน กระเป๋าเนี่ย
ตับตับตับแต่อย่างอันนี้เลยอ่ะหัวเตียนอ่ะ อืมเนี่ยมันแตกตับตับตับเนี่ย
ไอ้ควันกู้ควันกุ้มเสียรถผมนะรถสีแดงนะ
กะ
เจอกันนี่เนาะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคอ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  ตาได้ก่อน ตาได้เหรอ
เออต้องบอกว่าจะตัด
อ๋อ ไล่เหมือนเก็บไป แต่เก็บมันติดตัวนี่
เรียกมาก่อนเรียกมาก่อน มันเลย
เออ เขามีบ้องหัวเตียงเหรอ หัว
เออน้ำมันจะเข้าเนี่ย
น้ำเข้าหัวเทียน
เพราะว่าตะกี้มันเหมือนมันจะแตกอะครับมันเหมือนไฟมันมาแบบเต็มอะ
เออแตกตุ๊บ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 
แม่น
นั่นตุ๊บตุ๊บนะฮะ
หัวเตียนนะพี่ หัวเตียนอะวันนี้เนี่ย
บอกมันอยู่หัวเตียมอยู่ไหนดิ ผมหมุนเนอะ
<laughs> รถนี่หมีกับหัวเตียน
เร็ว
<laughs> หาว่าเราเว้ย
บักเคยแก๊สสักเตือ
ไอ้นัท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 เดี๋ยวฟังเดี๋ยว
พากระสายมาเป่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา ไอ้นั่นไปวางเนี่ยหมอ ไอ้นัท
แสดงว่ารถมึงดับกะ
ฮะ พี่ไปพอรถซิกเดย์เหรอ
เอ๊
ซิกเดย์ดับรุมป่ะ
ซิกเดย์
เออ
มันแบบเขาได้ขาเปซิกเดย์
มันดับไปพอเลยมันมามาได้แค่ไหนฮะ
ก็นึกว่ารถตัวนะ
โห รถหามันรถไอ้หยังเปื้อน รถหามันรถสนาม เอาหน่อยเถอะ
ดูหัวหน้าเข้าครับ
ก็ดีใจหมดได้ยินเสียงแป๊ดแป๊ดมานี่แสดงว่ามาละ
มมี มาละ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 
โอ้ดับมา
ใหญ่บัดได้อะ
เออน่าไปพอแล้ว